ครับ
โอเคไปครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ทางเพจอีจันก็ได้มาที่ตรงบริเวณสวนหลวงรเก้าหรือว่าหมู่บ้านเสรีวิลล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากที่มีคำสั่งของผอ.เขตประเวศไปแล้วว่าให้มีการยุติการทำการค้าขายที่เป็นตลาดตรงนี้นะครับแล้วก็วันนี้เรามาดูบรรยากาศนะครับซึ่งก็เป็นที่เงียบเหงาพอสมควรนะครับแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวแถวนี้บอกว่าเอ๊ะมีการทำตลาดอีกแล้วรถเยอะแยะเลยนะครับเราก็เลยลงพื้นที่มาดูในช่วงนี้นะครับว่า ตลาดเป็นยังไงก็บรรยากาศนี่เห็นตอนนี้แม่ค้าก็ทยอยเก็บของบางส่วนออกไปนะครับแล้วก็มี มีบางบางท่านที่ก็ยังปรุงอาหารกันอยู่ซึ่งข้อตกลงของ ผู้อำนวยการเขตประเวศนะครับกับทางกทมก็มีมติว่าให้สามารถขายสินค้าหรืออาหารปรุงสุกได้แต่ว่าไม่ให้เป็นสินค้าสด ที่จะทำให้ส่งกลิ่นนะครับตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ยังมีพ่อค้าอยู่นะครับสวัสดีครับ
ครับผม
คุณพี่ครับ เอ่อหลังจากที่มีคำสั่งของเขตประเวศเนี่ยครับของเรามีผลกระทบยังไงบ้างครับสำหรับตัวพ่อค้า
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไปถามนะคะ
คือวันนี้เรายังขายอยู่ไหม
ก็ยังขายอยู่
ครับ
แต่ยังรออยู่ว่าจะตัดสินยังไงครับ
อืม
รอคำตอบอยู่
ครับก็ทางพ่อค้าก็รอคำตอบอยู่เนาะก็มีแม่ค้าอีกบางส่วนนะครับที่อยู่ข้างในสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณพี่ครับในฐานะที่เราขายของสดเนี่ยพอเขามีคำสั่งออกมาแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างให้ปิด
ขายของสดแล้วอันนี้คือไม่ใช่สดคือมันแปรรูปกินได้เป็นผลไม้แยกกาก
ครับ อ๋อ ครับ
คือกินแบบเราทำใส่แก้วแล้วก็ทานทานแล้วก็ถ้าหรือจะเอาไปทานเอาไปกลับกลับไปบ้านก็ไปทานเลยเราไม่ได้
อ๋อไม่ใช่เป็นของสดใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ใช่แบบว่า
แล้วตรงนี้เราได้รับผลกระทบไหมในการปิดตลาดตรงเนี้ยครับ
ก็มันก็ต้องมีค่ะเพราะว่าเราก็มีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะ
ครับ
ทุกอย่างกระทบทุกอย่างอะค่ะ
แล้วเราอยากให้ทางหน่วยงานรัฐหรือว่าใครก็ตามที่ดูอยู่เนี่ยช่วยเหลือเรายังไงบ้างครับ
ก็ช่วยแบบไหนเนาะ ก็บอกไม่ถูก
คือหลังจากเนี้ยหลังจากเจ็ดวันแล้วเราต้องปิดร้านแล้วเนี่ยครับเราจะไปทำอะไรต่อ
หลังจากเจ็ดวันนี้ ก็รอคำตอบอยู่เนาะว่าเขาจะบอกเขาจะ ยังไม่รู้อะค่ะว่าจะปิดหรือว่าจะขายเพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าขายได้
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าร้านเปิดมาร์เก็ตนี่ทำถูกต้องอยู่
อืม
ว่าขายได้
ครับ
เป็นบางอย่างเขาบอกว่าของสดขายไม่ได้
ครับแต่เราก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบใช่ไหมครับ
ก็ รอฟังอยู่ค่ะ
เราฟังก่อนเนาะนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปดูทางร้านอื่นๆเนาะว่าเป็นยังไงบ้างตรงนี้ก็มีการพูดคุยกันในบางจุดนะครับหลายๆร้านก็มีการเก็บของออกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าจะสอบถามนิดนึงครับว่าหลังจากที่มีคำสั่งของทางกทมแล้วของเรามีผลกระทบยังไงบ้างครับ
ทางทางนู้น
อ่ะ
ไม่พอแล้วไม่รู้จะ
มีผลกระทบยังไงบ้างครับ
อ๋อก็โอ้ย ออกอีกแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้สดอยู่เนาะ
ถามว่ามันกระทบไหมมันก็ก็กระทบอะค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับเราฟังแล้วเรารู้สึกยังไง
ไม่รู้จะพูดยังไง
เราขายอะไรเรา
เราขายอะไรอ่ะ
<laughs> ขายหมูสดอะค่ะ
อ่าฮะแล้วเราต้องต้องย้ายออกไปเนี่ยแล้วเราต้องไปทำอะไรไปที่ไหนเรามีที่หรือยัง
อ๋อไม่มีค่ะไม่รู้จะทำอะไรด้วยถามอยากจะถามเหมือนกันว่าจะให้ทำอะไร
ครับ
ค่ะ เพราะเราขายตรงนี้มานานแล้วไง
ประมาณกี่ปีแล้วครับที่เราอยู่ตรงนี้
ประมาณสิบปีค่ะ
สิบปีงั้นแสดงว่าเราก็คุ้นเคยกับตรงนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วเรากับทางคุณป้านี่เคยระแคะระคายเรื่องปัญหาแบบนี้ไหม
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีเพราะว่าแต่ละคนก็คือแม่ค้าไม่ได้อะไรเลยคือมาขายเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
อืม อืมแล้วส่วนใหญ่เราขายวันไหนบ้างครับ
เออขายวันธรรมธรรมดาธรรมดาก็คือแป๊บแป๊บหนึ่งค่ะคือไม่ได้ขายนานคือขายจากหกโมงมาถึงแค่สิบโมงแม่ค้าก็ต้องเคลียร์หมดแล้วแต่วันนี้คือในเมื่อมันเป็นอย่างเงี้ยแม่ค้าก็ต้องเตรียมของด้วยอะไรด้วยค่ะ
ครับ อื ม ครับอันนี้คือเก็บของที่จะย้ายออกหรือว่ายังไงครับ
ไม่ค่ะไม่ก็คือเขาให้ขายถึงวันที่ยี่สิบแปดแต่ว่ายังไม่รู้อีกทีนึงว่าเป็นยังไง
อืมแสดงว่า
ค่ะก็ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะให้ทำยังไง
ครับงั้นแสดงว่าตอนนี้ก็ยังขายไปได้จนถึงวันที่ยี่สิบแปดก็เหมือนปกติก่อนใช่ไหมครับอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวมาคุยกับคุณป้าทางนี้นิดนึงเนาะ ครับ มีผลกระทบยังไงบ้างครับหลังจากที่ทางเขตเขาได้ออกมาให้เรายุติการขายตรงเนี้ยครับ
มีผลกระทบก็คือว่า เราไม่มี ที่ขายไม่มีที่ทำมาหากินเลยเพราะเราไม่ได้เตรียมรองรับมาก่อนแล้วบอกสั่งว่าอาทิตย์นี้ปุ๊บ
ครับ
อย่างเงี้ยมันก็เร็วไปอยากให้ผ่อนผันเพื่อเราจะได้เออบางทีเราลงทุนซื้อของไว้แล้วบ้างอะไรบ้างอาทิตย์เดียวมันก็ขายไม่หมดหรอก
ครับ ครับ
เราไปสี่มุมเมืองทีเราก็ซื้อวัตถุดิบมาก็เยอะทุนเราก็จมอยู่ตรงนั้น
อืม ครับ
อ่าเราก็ เดือดร้อน
อืมอยากให้หน่วยงานภาครัฐหรือว่าใครที่กำลังดูอยู่เนี่ยช่วยเหลือเรายังไงบ้าง
ป๋าป๋าป๋า
ครับ
ป๋าพูดอยากให้หน่วยงาน
อยากให้หน่วยงานรัฐหรือว่าใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยครับเข้ามาช่วยทางตลาดยังไงบ้างครับ
อ๋อคือเราอยากจะ <coughs> ทำให้มันถูกต้องนะฮะคือทางไหนที่มันถูกต้องเราก็ยินดีที่จะทำฮะก็
ครับ อืม
ก็ไม่ทราบกันว่าหน่วยงานไหนที่จะจะช่วยได้ตรงนี้ พร้อมที่จะทำตามทุกอย่างอยู่แล้วครับ
ครับ อืมแล้วถ้าเราต้องย้ายไปทำที่อื่นยังไงเราสะดวกไหมหรือว่า
ก็คงไม่สะดวกฮะเพราะว่าอาจจะเรื่องการเดินทางค่าใช้จ่ายเรื่องเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วพอมีกรณีกับคุณป้าอย่างเงี้ยเราคิดเห็นยังไงกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด
อ๋อก็อยากขอความเห็นใจคุณป้านะฮะคือก็ก็เข้าใจฮะแต่ว่า
ครับ
พวกก็ เราก็เป็นฝ่ายที่ เอ่ออะไรในสังคมแล้วก็ จะต้อยต่ำกว่าเขาขอเห็นใจเขาเห็นใจพวกเรานะฮะครับ
อืม ถือว่าเราปฏิบัติ
เราอยากทำให้มันถูกต้องนะฮะครับ
อ่า อืม
แล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่ตอนนี้คือเราต้องเก็บของออกหรือยังหรือว่า
ก็ก็ตามที่ท่านผู้ว่าบอกก็ถึงสิ้นเดือนนี่นะฮะตอนนี้เราก็เนื่องจากว่ามีของที่เราสั่งซื้อมาอะไรเงี้ยเราต้องก็ทยอยตอนนี้เอ่อเอามาขายให้หมดก่อนอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับ
ก็ต้องขายให้หมดภายในสิ้นเดือนนี้แล้วหลังจากนี้จะทำอะไรต่อครับ
ครับ ก็คิดหาทางอยู่นะฮะ ก็ดูว่าเราสามารถจะเปลี่ยนไปขายอย่างอื่นได้ไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมต้องถ้าตามที่คำสั่งนี่ที่นี่ต้องถูกรื้อไหมครับ
เอ่อที่เท่าที่ทราบนี่น่าจะเป็นเรื่องอาคารก่อสร้างว่าน่าจะถูกต้องอาจจะบางส่วนมันต่อเติมมาเงี้ยอาจจะต้องรื้อออกไปอย่างเงี้ย
อื
แต่ว่า
ม
เอ่อในแง่ของอาคารพาณิชย์หรือว่าเรื่องตลาดเนี่ยนี่ต้องไปดูกันอีกทีเงี้ยฮะ แต่ว่าคุณป้าก็จะ
อ่า
โอเคถึงจะถูกต้องเงี้ยก็ขายได้
อืม
แต่คุณป้าก็ไม่ยอมต้องออกไปออกไปอย่างเดียวเงี้ยพวกเราก็เดือดร้อนกันแน่
ลำบาก
ครับ
อ่า
มันหลายร้อยชีวิตนะฮะ
ก็ถือว่ากระทบไปเยอะใช่ไหมครับ
ครับครับ
ตลาดก็คือเรียงจากตรงนี้ไปถึงสุดตรงนู้นก็โดนผลกระทบหมดเลย
อ่าใช่ครับ
ครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราลองดูบรรยากาศรอบๆอันนี้ก็เริ่มเก็บกันแล้วซึ่งจากแม่ค้าก็ พรุ่งนี้เดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกทีนึงพรุ่งนี้ตลาดเปิดใช่ไหมครับ พรุ่งนี้เปิดเต็มที่เนาะก็ลูกเพจครับพรุ่งนี้ที่นี่ก็ยังเปิดอยู่จนถึงสิ้นเดือนนะครับตามคำสั่งของผู้ว่าแล้วก็ผู้อำนวยการเขตประเวศนะครับว่าให้ ให้ถึงจนสิ้นเดือนนะครับ ครับ ก็อันนี้เป็นแม่ค้าอีกท่านหนึ่งเนาะตอนนี้เรามีผลกระทบยังไงบ้าง คุยนิดนึง น่าจะมาก่อน อ๋อก็ได้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารสดเนาะว่าจะมียังไงแล้วก็เขาจะต้องถูกรื้อถอนหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นตลาดแรกเนาะที่เรามาเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งตลาดอันนี้เป็นเปิ้ลมาร์เก็ต แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ซึ่งตอนนี้ป้ายชื่อ อันนี้ถัดมา ถัดมาก็จะเป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับ ก็มี ทางแม่ค้าก็มีการเก็บของแล้วก็มีการประกอบของ ส่วนนี้มีการรื้อร่มบางส่วนออกก่อนนะครับ อันนี้เป็นตลาด น่าจะเป็นตลาดยิ่งนาราหรือว่า ลุงวนิชนะ ยิ่งนารายิ่งนารา บรรยากาศภายในตลาดนะครับตอนนี้ก็มีแม่ค้าบางส่วนเนาะ ก็มีการเก็บของกันแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังมีคำสั่งออกมาแบบนั้น ทางแม่ค้าคิดเห็นยังไงบ้าง ยิ้ม <laughs> ยิ้มอย่างเดียว แม่ค้าแม่ค้าทุกข์ใจไหม เป็นยังไงบ้างครับ ขอพูดคุยหน่อย เป็นยังไงบ้างครับ
พี่คุยกับน้องหน่อยดิ
ก็หลังจากที่มีคำสั่งออกมาเนาะว่าให้เรายุติการขายอะไรเงี้ยครับ ทางพ่อค้าแม่ค้ามีผลกระทบยังไงบ้าง แล้วก็ตอนนี้เราทำยังไงต่อไป หลังจากนี้ครับ
มี มีแต่เราก็ดิ้นรนอ่ะ
ไม่มีมีเออมีนิดหน่อยแต่ก็
ครับ
เราก็ต้องดิ้นรนทุกคนอ่ะดิ้นรน
ครับ
อ่า
หมด ค่ะ
สำหรับตลาดนี้ต้องถูกปิดเลยไหมหรือว่าต้องถูกรื้อไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ค่ะเพราะว่าเขาขอใบอนุญาตเป็นกะพาณิชย์ใช่ไหม
อันนี้ขออนุญาตพาณิชย์ขายได้ฮะขายของได้
เออ เขาทำให้มันถูกต้องตามเขตเขตบอกยังไงก็ทำ
อืม อ่า
ครับ
แล้วเราได้พูดคุยกับทางเขตหรือยังว่าเขามีข้อกำหนดอะไรยังไงบ้างถ้าเราจะอยู่
อ๋ออันนี้ต้อง
เขา
ต่อ
เป็นที่ส่วนของฝ่ายบ่ริหารเขาจัดการ
แจ้งเขาแจ้งมาที
ยังอยู่ไหมครับวันนี้เขาอยู่ที่นี่ไหม
ไม่แน่ใจนะฮะ
น่าจะยุ่งอะค่ะเพราะว่าเขาทำดูแลตลาด
ครับ ใช่
ดูแล ดู
ดูแลเนี่ยเนี่ยความ
บริหาร
ศูนย์
เรียบร้อย
จัดการอะไรเงี้ย
อาหาร
ใช่
ที่นี่เป็นศูนย์อาหาร
ใช่
ศูนย์อาหารยิ่งนารา
อืม อืมก็แสดงว่าก็มีมีอาหารสดไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นการขอเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ไม่มี
ใช่
อืม
ครับ
โอเคก็บรรยากาศตรงนี้เป็น ของอร่อยเยอะแยะเนาะก็จะเป็นบรรยากาศ
บอกลูกค้าว่ายังขายนะ
เป็นเหมือนฟู้ดคอร์ท
ขายปกติ
คะขายปกติ
ยังขายปกติเนาะ
ใช่ทุกตลาดอะค่ะ
ใช่
ค่ะก็จนถึงสิ้นเดือนนี้ก่อนแล้วก็ค่อย
ขายปกติ
ใช่
ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่
ได้
มาช่วยกันซื้อนะคะ
อืม ไม่กันถึง
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะก็อันนี้เป็นตลาดที่สองเนาะที่เรามาดูบรรยากาศตรงนี้จะเป็นเหมือนฟู้ดคอร์ทเนาะจะไม่มีอาหารสดก็จะมีโซนอาหารแล้วก็มีโซนขายของเป็นพวกเสื้อผ้าเป็นเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ คือจากที่ฟังฟังมาแม่ค้าก็ต้องใช้เวลาอีกเจ็ดวันในการเก็บของทั้งหมดออกไปแล้วก็ยุติการขายแต่ ก็ต้องรอคำสั่งอีกทีนึงว่าภายในเจ็ดวันนี้ จะเป็นยังไงหรือสิ้นเดือนนี้จะมีผลออกมายังไงต่อนะครับ บริเวณข้างหลังนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะ เป็นบรรยากาศที่ยังมีขายประปรายเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งทางจากที่แม่ค้าได้บอกเล่าก็คือว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีการเปิดตลาดแบบเต็มรูปแบบก็คือ ปกติแล้วเขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์ที่จะมีคนเยอะๆมีร้านค้าเยอะๆแล้วก็ ช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีนิดหน่อยประปรายนะครับ อย่างที่บอกว่าพรุ่งนี้เขาบอกเชิญชวนมาอีกครั้งหนึ่งอยากให้มาฟังความคิดเห็นของทางแม่ค้าอีก อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีคนเยอะเนาะ ก็จะมีทั้งแม่ค้ามีทั้งลูกค้าเต็มไปหมดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ทางฝ่ายบริหารของตลาดก็มีการเอาร่มเอาอะไรออกที่บดบังทัศนียภาพนะครับแล้วก็ข้างๆถัดมานี่นะครับ ก็จะเป็นตลาด รุ่งวนิชนะครับ ซึ่งตอนนี้บรรยากาศก็คือ ปิดหมดแล้วกั้นรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการกั้นรั้วแล้วก็ คือมันจะเป็นแนวมาตั้งแต่บ้านคุณ ฝั่งเลยบ้านคุณป้ามาเลยบ้านคุณป้ามาก็จะเป็น เป็นสวนหลวงเนาะ แล้วก็จะมีบ้านคุณป้า แล้วก็จะเป็นตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตแล้วก็ยิ่งนาราแล้วตรงนี้เป็นรุ่งวนิช แล้วก็ ถัดไปถัดไปก็จะเป็นตลาดล่มเหลืองล่มเหลือง ซึ่ง เดี๋ยวนะ ตรงไม่แน่ใจว่าตรงไหนนี่ตลาดมะขามล่มลื่นอ่ะตรงนี้มะขามล่มลื่น ตลาดล่มเหลืองน่าจะเป็นทางนี้ ก็ วันนี้บรรยากาศเงียบเหงามากซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะก็จะมีกลุ่มชาวบ้านที่ออกมาพูดคุยกันในบางเรื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันทางนี้ฝั่งนี้ดูว่ามีอะไรยังไงบ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เป็นผู้อาศัยแถวนี้ใช่ไหมครับ เป็น
ฮะ
เรามา วิ่งแถวนี้หรือว่ายังไงครับ
ค้าขายอยู่ตลาด แต่ตอนนี้เขาปิดหมดแล้วก็มาเก็บของ
ขายของอยู่ตลาด อืมเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้พอมีคำสั่งแบบนี้ออกมา
ก็เดือดร้อนดีครับ
ครับเราจะทำยังไงต่อไปหลังจากนี้ครับ
ฮะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็รอ วางแผนใหม่
แล้วพอมีคำสั่งแบบเนี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างเราคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด
ก็ มันจากเรื่องทุบรถเนี่ย
ครับ
แต่ตอนนี้คดีทุบรถก็เงียบกลายมาลามเป็นเรื่องตลาด แล้วตอนนี้เห็นบอกว่าดูจากข่าวให้ตรวจสอบตลาด
อืม
ทั่วกทมถามพ่อค้าแม่ค้ามันไม่ใช่ คนสองคนมันกี่พันคนแล้วมันเป็นธุรกิจต่อเนื่องในตลาดสดก็เดือดร้อนกันหมด
ครับ
อ่า
จากข้อเสนอนี้เรารับได้ไหมกับทางเขตประเวศที่มีการพูดคุยกันเมื่อวานนี้ครับ
ก็ไม่ผมก็ไม่รู้ก็จะยังไงก็ต้องรออย่างเดียวว่าเพราะผมเป็นแค่พ่อค้าธรรมดาก็เช่าที่เขาขายของ
ครับ
แต่แต่อย่างเนี้ยตอนแรกก็บอกว่าขายถึงได้วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเราก็เตรียมของอ่ะเตรียมของเสร็จเมื่อวานโทรมาบอกว่ายังไม่ให้ขายปิดตลาดเลยแล้วของที่ผมเตรียมไว้จะทำยังไงของสดทั้งนั้นถ้าทิ้งอย่างเดียว
อืม
อืม
แล้วความเสียหายของเราเกิดขึ้นยังไงบ้าง
ก็เนี่ยของสดที่ซื้อมาเนี่ยแล้วไปขายที่ไหนมันก็ต้องมันไม่มีที่ขายมันก็ ต้องปล่อยเสียไปเนี่ย
ครับ
เนี่ยอย่าง อย่างตลาดที่เราไปซื้อของสดจากเขาเนี่ยมันก็ต่อเนื่องแม่ค้าที่ตลาดเขาก็บอกว่าเนี่ยลูกค้ารายใหญ่ที่สั่งของเขาก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวจะทำกันยังไงมันไม่ใช่ว่า
ครับ
มันไม่ใช่ว่าอยู่แค่คนคน ไม่กี่มันเป็นธุรกิจต่อเนื่องกันทั้งนั้นอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
อืม
อืม แล้วอย่างนี้
แล้วตลาดเนี่ยมันก็เป็นแค่ตลาดนัดเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์คนที่เขามาออกกำลังกายเขามาซื้อของกินหิวก็ซื้อของกินกลับบ้านแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
อืม
อืมอย่างนี้แสดงว่าแล้วถ้าเขามีถ้าพูดถึงหน่วยงานรัฐได้เราอยากพูดอะไรกับเขาให้เขามาช่วยเหลือเรายังไงบ้างครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเรามันแค่ชาวเออพ่อค้าเล็กๆมันก็ต้องรอดูว่าเขาจะยังไงกัน
อืม
เพราะว่าถามว่าถ้าไปตลาดอื่นเนี่ย
ครับ
กำลังซื้อมันก็สู้กับที่นี่เขาไม่ได้หรอกใช่ไหม ขายบางที่คุณไปขายตั้งเท่าไหร่กว่าจะได้ยอดเท่าที่นี่มัน ไอ้นี่มันแค่
ครับ
เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดโมงหกโมงถึงเต็มที่ก็สิบโมงสามสี่ชั่วโมงเราก็อยู่ เลี้ยงครอบครัวได้แล้วแต่ไปที่อื่นนะ
ครับ
บางที่ขายตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยมันก็รายได้มันไม่พอที่จะ จุนเจือครอบครัว อืม
ถ้าทางหน่วยการรัฐบอกว่ามีการจัดสรรพื้นที่เราก็จะ
จะตันพื้นที่คุณก็ต้องคิดว่ากำลังซื้อที่จะตามไปซื้อ
ครับ
มันเท่ากับที่นี่ไหม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อ่า
อืม แล้ว สุดท้ายนี้เราอยากฝากอะไรถึงเรื่องนี้บ้าง
ก็ อยากให้พิจารณาดูว่าพ่อค้าแม่ค้าที่มาเปิดตลาดหน้าสวนเนี่ย
ครับ
เอ่อ เขามาค้าขายทำอาชีพถามว่าทำความเดือดร้อนให้กับเออพื้นที่ไหม คุณก็ต้องดูชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ส่วนมากอ่ะ ต้องบอกเลยว่าส่วนมากเขาก็ไม่เห็นมีใครเขาเดือดร้อนใช่ไหมนอกจากหลังนี้หลังเดียว
ครับ
อ่า อย่างเนี้ยอย่าง
ถ้าในมุมของคุณป้าเราเคยเห็น ในมุมของคุณป้าคุณลุงคิดว่ายังไง
ผมก็ไม่รู้เขาก็ออกมาทุบหลายคันแล้ว เพิ่ง <laughs> ไม่ใช่คันนี้คันแรก แล้วตอนเนี้ยถามว่าในเมื่อศาลปกครองสูงสุดให้กลับมาพิจารณาให้ศาลชั้นต้นพิจารณาเรื่องร้องเรียนนี่ใหม่เรื่องมันอยู่ในศาลก็ควรจะรอให้
อืม
ศาลเขาพิจารณากันต่อไปตามตัวบทกฎหมายแต่ไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าคุณไม่พอใจแล้วคุณก็เที่ยวไล่ทุบ
อืม
มาออกข่าวบอกว่าเนี่ยเรียกตำรวจไม่มาสมัยก่อนเรารถยกเนี่ยของตำรวจเขา รู้กิตติศักดิ์เขาก็จะเอารถเนี่ยมารอถ้าจอดหน้าบ้านเนี่ยเขาแจ้งปุ๊บเขาก็ยกหลบให้ทุกที
อื อืม
เนี่ยตำรวจสายตรวจเขาก็จะมาล็อกล้อหมดนะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเช้ามาถึงป้ายห้ามมาเขาก็ล็อกล้อจับหมด
อ่า แล้วคุณป้าบอกว่าเป็นมีความทุกข์เกิดขึ้นหลังจากมีตลาดอะไรอย่างเงี้ยเราว่ายังไง
มันก็คือคุณก็ต้องเข้าใจว่าความเจริญที่มันเข้าไปอ่ะใช่ไหม
อ่า
มันก็ตามเข้าไปและอย่างบางรายการก็เขาบอกอ่ะถ้าบ้านคุณอยู่อย่างเงี้ยคุณอยากได้สงบคุณก็ไปซื้อจริงๆนะเป็น ไม่รู้นะเขาจะคิดยังไงแต่สำหรับผมถ้าผมขายบ้านได้เงินขนาดเนี้ย แล้วมันก็ไม่จอแจไม่มีต้องไม่ทะเลาะกับใครผมก็ไปซื้อบ้านใหม่แล้ว ใช่ไหมแล้วคุณบอกว่าก็ตรงนี้มันเป็นแหล่งที่คนจะต้องเข้ามา
ครับ ครับ โอเคเนาะก็เป็นความคิดเห็นของทางพ่อค้าแม่ค้าในตลาดอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มีทาง ผู้ซื้อ
ใช่
ใช่ครับทางผู้ซื้อเป็นยังไงบ้างครับเราได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ยังไงบ้าง คือปกติเรามาซื้อบ่อยไหม
เอาผมค้าขาย
อ๋อค้าขายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ค้าขายก็แย่อยู่แล้วนะแล้วมาเจออย่างนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
ครับ อืมปกติเราขายอะไรอะครับแถวนี้
ขายไส้กรอกซีพี
ครับ
ใช่ครับตรงข้ามบ้านป้าเขาอะ
ตรงข้าม
ตรงข้ามเพราะว่าผมขายอยู่ตรงไอ้เนี่ยร้านสะดวกซื้ออินฟินิตมอลล์อะ
ครับ
อืม
ตรงนั้นก็โดนด้วยเหรอครับในมุมนั้น
ในมุมนั้นคือ ผมคิดว่าไม่น่าโดนนะแต่ทีนี้เขาบอกว่าให้ระงับให้ระงับการการหยุดขายไปก่อน
อืม
ก็ไม่รู้ว่าไม่มีกำหนดอะ
ครับเราก็ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้
เดือดร้อนกันหมดอะพี่
ครับ
ใช่
อืม เนาะตรงงั้นแสดงว่าแถบนี้ก็โดนหมดเลยแล้วก็มี
โดนหมดเลย
บนนี่
ใช่ครับ
อ่าฮะ ก็คือเป็นเวิ้งตลาดเลยก็ได้ว่าได้นะโซนนี้เป็นเวิ้งตลาดทั้งหมด
ใช่ครับ
ก็จะอยู่ในมุมนี้ โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวลองไปเดินดูตรงนู้น มันก็จะมี ก็มุมนี้นะครับก็ต้อง ก็ยังมาดูอยู่นะครับว่าเป็นยังไงในส่วนเนี้ยครับ เพราะว่า ในความทุกข์ของคุณป้าเองก็คุณป้าเองก็ได้รับความ ลำบากในการเข้าออกหน้าบ้านนะครับ ซึ่งวันนี้ เราได้ลงมาเดินดูกันจริงจังอีกทีหนึ่งก็อยากฟังความคิดเห็นบ้างว่าทางตลาด ทางแม่ค้าเขาได้รับผลกระทบยังไงหลังจากเกิดเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเมื่อสองวันก่อนเราก็ฟังไปแล้วว่าป้าป้าเขาเดือดร้อนยังไง ทุกอย่างก็ต้องมีสองด้านนะครับว่า คือแต่ละคนมีผลกระทบหมดเลย คุณป้าก็เข้าออกบ้านไม่ได้หนูเยอะงูเยอะเหม็นสิ่งปฏิกูลต่างๆที่มันมาจากอาหารสดนะครับซึ่งดูจากตลาดเมื่อกี้มันก็ คือโซนอาหารสดมันก็อยู่ซ้ายมืออะไรเงี้ยแต่มัน มันก็จะส่งกลิ่นเนี่ยอย่างดูบ้านคุณป้าอะมาคุณป้าก็จะติดกับรั้วตลาดเลยอะไรเงี้ยครับ ก็หลังจากมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นใครบ้างที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ต้องมาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านคุณป้า ซึ่งก็จะมีรั้วสลิง ขึงไว้แบบนี้ นี่นะครับ ก็ลองลองแพนไปดูตั้งแต่บ้านป้าไปเรื่อยๆไปถึงของตรงนู้นเนาะ ว่าเป็นยังไง นี่ตลาดตลาดแรกอยู่ตรงนี้นะครับตลาดสวนหลวง ตลาดสวนหลวงก็จะอยู่ข้างบ้านป้าเหมือนกัน ซึ่งเมื่อวานหรือว่าประมาณวันสองวันที่ผ่านมาก็หน้าบ้านของคุณป้าก็ได้รับ เขาเรียกว่าได้รับความนิยมเนาะมีคนมาถ่ายเซลฟี่ด้วยจากตามข่าวที่ได้อ่านมานะครับ ก็ลองดูตรงนู้นเป็นประตูของสวนหลวงรเก้านะครับซึ่งมันก็จะเป็นระยะแค่สั้นๆตรงนี้ที่จะไปถึงสวนหลวง โอเคก็วันนี้เราก็มาฟังความคิดเห็นแล้วเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าพรุ่งนี้ทางตลาดจะมีการดำเนินการยังไงกันบ้างแล้วก็ยังจะมีการค้าขายกันอีกหรือไม่นะครับหลังจากที่ผู้ว่าได้ลั่นไปแล้วว่า สั่งปิดทันทีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับนี่ก็เป็นความเห็นทั้งหมดของแม่ค้านะครับยังไงก็ช่วยพิจารณากันดูอีกทีหนึ่งครับขอบคุณมากครับ